สวัสดีครับตอนบ่ายๆนะครับบ่ายจัดๆวันนี้แดดจัดนะครับ ผมจะพามาชมอีกสวนหนึ่งนะครับ อยู่ใน ผักทอผู้เฒ่าของเรานะครับสวนนี้เป็นสวนของ พี่ปัญญานะครับ พี่ปัญญาในแกทำหลายอย่างนะครับมีการเพาะกล้าด้วย เพาะกล้าของแกก็มีทั้งผักสวนครัว สวัสดีครับพี่ปัญญาครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับผม
พี่ปัญญานะครับ
ครับ
แกเป็นคนขยัน พี่ปัญญาทำอะไรมาครับวันเนี่ย นอกจากทำไร่แล้วเนี่ยมีเพาะ
ทำ เพาะกล้าไม้ครับมันมะคุ้งเบี้ยมะคุ้งเบี้ยผักเสริมผักแพรว
กล้า นะ ครับ ผักสวนครัวนะครับมี
ครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นต้นหอมแบ่งนะครับกำลัง ขึ้นอยู่ พี่ปัญญาครับพาไปชมกันหน่อยนะครับ มีกล้าอะไรมั่ง
เบี้ยแพรก็มี
มีหลายอย่างนะครับ มีทั้ง เราผมมั่งเลยครับจะเดินเร็วเลย อันนี้มีทั้งมะละกอครับมะละกอมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับที่นี่ มีมะละกอ มี หลายๆอย่างนะครับของพืชผักสวนครัว
ดาวเรืองก็มี
พริกกะเพราดาวเรืองนะครับ แกเป็นทำเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับ ในการทำ หลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้ก็มี ตอนนี้ กำลังลงเพาะกล้า ผักแพรวนะครับเยอะเลย ก็มีพริก หลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีพริก มีขึ้นช่ายนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่ปัญญามาได้เลยนะครับ ในกลุ่มผักทอผู้เฒ่าเราผักสวนครัว กลุ่มผักทอผู้เฒ่าเรานี้ เรายึดเอาเป็น ผักแป้นนะครับหรือกุ้ยช่ายเป็นตัวหลักในการทำ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเสริมๆกันไปครับ หลายสิ่งหลายอย่าง
หลายกล้าหลายอย่างบ่แม่นกล้าอย่างเดียว
เพาะกล้าหลาย หลายชนิดนะครับ นี่คือ วัสดุเพาะกล้า
เสริม
มีตรงใส่เข่งเล็กๆไว้ก็มีนะครับ สามารถยกไปปลูกได้เลยอันนี้เป็น น่าจะเป็นสาระแหน่นะครับ
ผักอีเสริมใส่เสริมนี่
สาระแหน่ก็กำลังสวยพอดี กำลังจะขึ้นฮะกำลังจะติด หน้านี้ก็หน้าโพก้า อันนี้ก็เป็น ลูกสาวพี่ปัญญานะครับกำลัง
ค่ะ
สวัสดีครับ
เปรูป
กำลังบรรจุถุงกำลังเปลี่ยนถุงเลยครับ
มันไม่สวยแล้วก็เปลี่ยนใหม่
ครับ นี่ก็ ที่พอกล้าไว้ที่ไม่สวยก็เปลี่ยนถุงใหม่ครับวัสดุแล้วก็มีอะไรบ้างครับมีแกบดำ
ขี้หมูปุ๋ย
ขี้หมูแล้วก็ ปุ๋ยเคมีนิดหนึ่งนะครับก็ผสมดินนะครับ
ปุ๋ย
ซึ่งหน้านี้ก็เป็นหน้าฝนปลายๆแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ
ใช้เคมีหน่อยนิดนึง
ร้อนนิดหนึ่งอากาศร้อนนิดหนึ่งครับต้นเพาะกล้าก็จะไม่สวยเท่าไหร่ไม่เหมือนเข้าหน้าหนาว ถ้าเข้าหน้าหนาวมาเลยเพาะกล้าเหล่านี้ก็จะสวยงามกว่านี้นะครับ ก็พาไปดูนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูผักแป้นนะครับ
ผักแพรวงามเลยผักแพรว
ดอกไม้ ดอกไม้ก็เพียงสวยงาม
อันนี้มาด้านนี้ก็เป็น ผักแพรวในกระถางนะครับ ในถุงแล้วก็ กระถาง มีมะละกอมีพันธุ์อะไรบ้างครับมะละกอ
ฮอลแลนด์
มีฮอลแลนด์
กินสุก
เตี้ยสม
มีทั้งมะละกอแบบ ทั้งกินสุกแล้วก็เป็นส้มตำนะครับ ฮอลแลนด์ดำเนินแขกดำ
ลงเพื่อ เอาพี่
เดี๋ยวก็จะพามาดูผักแป้นนะครับ ผักแป้นพี่ปัญญาจะปลูกในถุงนะครับ
เขาเสร็จถุงใส่ข้างนี่นะมันจะบ่สึกถุงบ่เหี่ยว
นี่เกิดเป็นการทดลองปลูกในถุงพลาสติกนะครับตัดไปแล้ว รอบหนึ่งนะครับนี่รอบที่สอง เป็นการทดลองปลูกในถุงนะครับ
ตัวนี้เน็บเข้า
เพราะหน้าฝนเราจะเอา ลงแปลงแล้ว
ลงแปลงแล้วหนาว
เรามีปัญหาในเรื่องของการผักที่มันเปื่อยนะครับ แล้วเราก็เอาลงถุงลองดู ก็ผลตอบ รับก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผักของพี่ปัญญา ที่เอาลงถุงผักแป้นครับ เช้าๆเย็นๆมาก็ พี่ปัญญาก็จะมาดูในประมาณนี้ครับ แล้วพี่ปัญญาทำไมต้องเอาพลาสติกรองไหมครับ
ห้องหญ้าขึ้น
อ๋อกลัวหญ้าขึ้น
หญ้าขึ้นพื้น
แล้วก็ไม่ให้ถุงโดนดินโดยเนาะ
ครับ
เพื่อกันความชื้นด้วย
ถ้าแม่นบ่ห้องหญ้าจะขึ้นมากินตัวนี้ก่อน กินคุณ
ถ้าไม่ลองเนี่ยหญ้ามันจะขึ้นมากินบนถุงเนาะ
โอ้ยไวปานยัง
นี่คือเคล็ดลับในการ ปลูกใส่ถุงนะครับกันหญ้ารากหญ้าขึ้นมาหรือว่า กัน ความชื้นจากดินขึ้นมาบนถุงครับ พาพี่ปัญญาพาไปดูอะไรพริกในโรงเรือนหน่อย เป็นไงบ้าง ก็จะประมาณนี้ครับสวน แบบบ้านๆของเรา
โตลงแปลงอยู่สวนผู้ถึงงามเหรอ ทานแปลงอยู่ อยู่สวนมันลงคำ
ครับประมาณนี้ ผักปีนี้นะครับ อากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวน ครับ ผักก็ได้ประมาณระดับหนึ่งครับ แต่ว่ายังไม่ถูกใจนะครับ ยังไม่ถูกใจแล้วก็จะ ทดลองอีกนะครับ ว่าจะ มาอีกในรูปไหนอีก เพิ่งปลูกไปปีแรกครับ ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ สวนนี้ ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะรกหน่อยนะครับ ก็ตามแบบชาวบ้าน แต่พี่ปัญญามีอะไรเด็ดๆโชว์ด้วยครับวันนี้ เราจะตามมาดูครับ ว้าว อะไรเอ่ยแวบแวบแวบ มาดูแวบแวบ
เรื่องตะกแตนขาย
โอ้มีตั๊กแตนด้วยครับ
หาก็ได้วาง10กว่าบื้อเอาไข่มันมา
อาชีพเสริม ตอนนี้กำลังฮิตเลยครับ เลี้ยงตั๊กแตนพาทังก้า
ที่ไข่มัน
เอาอะไรให้กินมาครับเนี่ย
ก้านข้าวตองกล้วยหญ้า
ใบกล้วยหญ้า
กินหมด
ตั๊กแตนพาทังก้าสายพันธุ์ไหนครับ สายพันธุ์ที่กำลังฮิตกันเนาะ
สายพันธุ์ยังส่ง
ว้าว
ไม่ส่ง สายพันธุ์ยังตะเกียน
ปาทังก้า
ปาทังก้า
ไหนไว้ที่ไหน
จงพิษ
ได้กี่อาทิตย์แล้วครับเนี่ย
เจ้ากะทิแล้วนี่ แตนเจ้ากะทิแล้ว
ฮะ หากได้15 มื้อครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะ พอกางมุ้งให้อยู่นะครับ
15 16 วันนี่แหละแล้วก็อีก
ได้ 16 วัน
1 เดือนได้พร้อมขายเดี๋ยวมาหลักเอาไปขายเด้อ
<laughs> หนึ่งเดือนพร้อมขาย
ส่งให้ไม่แพง
ก็จะสวนพี่ปัญญาก็มีจะประมาณนี้นะพี่ปัญญา เอาพี่ปัญญาฝากเบอร์โทรไว้หน่อยถ้าใครสนใจกล้าไม้
ครับ ครับ
ขอเบอร์โทรด้วยครับ เบอร์ไหน ต้องหาเบอร์โทรก่อนจำไม่ได้อีก
061
ครับ
353
ครับ
7052
เอาอีกครั้งหนึ่งครับ
016 061 353 7052
ครับผมก็ติดต่อมาได้นะครับกล้าไม้ทุกชนิด
ครับ ครับ
ผักพืชผักสวนครัว
ครับ
กับทุกชนิดนะครับ ติดต่อมาได้ ครับผมก็พี่ปัญญาก็มีประมาณนี้ครับผมส่วนนี้
ครับ
สถานที่ตั้งบอกกันหน่อยพี่ปัญญาที่ไหน
ที่บ้านด่านม่วงคำ
บ้านด่านม่วงคำเนาะ
ครับ
บ้านด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
อำเภอโคกศรีสุพรรณ
ครับผมก็ประมาณนี้ของพี่ปัญญาครับ
ครับ